สวัสดีครับท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน เรื่องเล่าจากศิษยาภิบาลตอนที่1ผู้ที่ยอมไม่ใช่เป็นผู้แพ้เสมอไป เรื่องมีอยู่ว่า มีวันหนึ่ง แพะดำกับแพะขาวสองตัว ไม่กินเส้นกันมาเนิ่นนาน วันหนึ่ง แพะทั้งสองอยู่บนสะพานไม้เล็กๆ เพื่อที่จะข้ามคลองระหว่างหมู่บ้าน เมื่อเจอกันกลางสะพาน ทั้งสองต่างไม่ยอมถอยหลังให้กัน แพะดำก็พูดว่า แกถอยไปก่อน ฉันจะรีบไปธุระฟากโน้น วันนี้ฉันรีบมาก แกถอยไปก่อน แพะขาวก็สวนขึ้นมาทันทีว่า โธ่แกนั่นแหละถอยไปก่อน ฉันเดินมาไกลกว่าแกอีก ถอยไปก่อน วันนี้ให้ฉันไปก่อนได้ไหม สะพานไม้นั้นเล็กเกินกว่าที่แพะตัวหนึ่งตัวใดจะถอยหลังกลับได้ มากกว่านั้น ใต้สะพานมีจระเข้นอนอ้าปากอย่างใจเย็น รออาหารเที่ยงมื้อพิเศษ เมื่อต่างก็ไม่ยอมกันและกัน ก็คงต้องชนกันสักรอบดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แพะขาวตัดสินใจคุกเข่าลง และบอกให้แพะดำก้าวข้ามหัวของมันไป ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ คือการยอมนั้นเป็นการถ่อมใจลง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ หรือเป็นเรื่องน่าอาย หรือเสียศักดิ์ศรี แต่กลับเป็นชัยชนะที่น่ายกย่องชมเชย จากเรื่องราวแพะดำกับแพะขาวนั้นทำให้เรารู้ว่า ผู้ที่ยอม ผู้ที่ถ่อมใจก่อนนั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่แพ้เสมอไป ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเสียหน้าแต่อย่างใด แต่กลับเป็นผู้ชนะ พระวจนะของพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่2 ข้อ 3 ถึงข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า อย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดี แต่จงมีใจถ่อม ถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้อง ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายที่ แข็งแรงสมบูรณ์ ตลอดไป และฝากติดตาม เรื่องเล่าจากศิษยาภิบาล ตอนต่อๆไปได้ ขอบคุณครับ